มีคนถามพี่ว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่า พี่บอกว่าไม่ได้ทำเขาบอกไม่เชื่อ ต้องทำเพราะมันสวยขึ้นมาเราเยอะมาก พี่นั่งแต่งหน้ามาตลอดพี่คิดในใจว่า พี่จะทำไงกับตาของพี่ดี ตาไปให้มันตกดีจริงๆค่ะ
ให้มาทำ
ดูตาพี่ พี่คิดมานานมากกว่าพี่จะทำแต่นี้พี่ตัดสินใจพี่รู้เลยว่าพี่ตัดสินใจไม่ผิดชื่อเล่นชื่อเจ๊ฉัน
เจ๊ฉัน
ค่ะ
เจ๊ฉันนี่วันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับเล่าให้ฟังหน่อยครับ
พี่มาทำ facelock
facelock
ใช่ค่ะ
ครับผมเราพี่ทำไปนานนะครับ
พี่ทำได้เดือนหนึ่ง
1 เดือน
1 เดือน
เป๊ะเลย
เป๊ะเลยเพราะว่าพี่ทำวันที่4
อืม
วันที่4 เดือนเศษ
ก็ ครับเดือนนิดๆเดี๋ยวตอนแรกหน้าแบบเป็นยังไงพี่กังวลตรงไหนขอดูรูปหน่อยได้ไหม
เดือนนิดๆ
โอ้โห โอ้โหเศร้าเลยตอนแรกพี่หน้าเศร้ามากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เดี๋ยวมันกังวลแบบว่า
พี่กังวลมากพี่
กังวลยังไงบ้างครับ
กว่าพี่จะทำได้นี่5 ปีนะ
เก็บตังค์อยู่แล้วครับหรือยังไง
ไม่พี่ใช้เวลาคิดว่าพี่จะทำไงดีแต่ว่าพี่ไปที่อื่นมาแล้วแล้วไม่ตอบโจทย์พี่อ่ะ
ทำมาแล้วเหรอ
มันยังไม่ได้ทำ
ไปปรึกษา
ไปปรึกษาพี่เป็นคนไม่กล้าทำอะไรเลย ฉีดโบท็อกพี่ก็ไม่กล้านะ
เอ้าทำ
พี่เป็นคนกลัว
กลัวไปหมดเลย
กลัวกลัวกลัวมาก พี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ไม่มั่นใจ แล้วคุยกับหมอมาหลายที่มาก แต่พี่ไม่ตอบโจทย์พี่อ่ะแต่พี่มาที่เนี่ยคุณหมอคุยกับเรื่อง facelock กับพี่อ่ะ พี่ก็รู้สึกว่าไหนๆจะทำทั้งทีก็ทีเดียวเลย
แปลว่าก่อนทำพี่ตาตกมากเลยนะ
ตกมากเลยพี่นั่งแต่งหน้ามาตลอดพี่คิดในใจว่าพี่จะทำไงกับตาของพี่ดี
ตา อืม
เพราะพี่มีความรู้สึกว่าตาไปให้มันตกแบบนี้แล้วพี่จะทำไงกับตาตกเยอะด้วย
คือเราก็ search ใน Google เลยปะตาตกทำยังไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ พี่ศึกษามาหลายที่แล้วก็ไปหาด้วยไปถามมาเรียบร้อยแล้วแต่พี่ไม่มีใครตอบโจทย์พี่ได้อะ
เขาไม่สามารถแก้ให้พี่ได้ อ่ะแก้ได้แต่ไม่ตอบโจทย์
ใช่แค่นั้นแต่ไม่ตอบโจทย์มีความรู้สึกว่า สิ่งที่เขาตอบกับพี่พี่ไม่โอเคอ่ะ
อืม
แต่พี่มาที่นี้พี่มาคนเดียวเลยนะ
มาคนเดียวเลยเหรอ
มาคนเดียวเลยพี่
ไม่บอกใครบอกใครไหม
ไม่บอกใครเลยไม่บอกใครเลยเพราะพี่ไม่
โอ้ยพี่นี่ใจเด็ดมากเลยนะ
ใช่พี่เป็นคนแบบถ้าพี่มาแล้วพี่มาเลยพี่มาคุยกับคุณหมอก่อนเลยเขาก็
อืม
อธิบายพี่ว่า พี่มีโหนกตรงเนี้ย ยากมาก
ทำยาก
แต่ว่าทำยากแต่ที่ให้พี่ ยก ส่วนเนี้ยขึ้นทำ facelock เนี่ยพี่จะสามารถดึงทั้งหน้าของพี่ขึ้นไปเลย แล้วตาของพี่ก็จะหายด้วยแต่พี่ก็ทำเก็บสองมี facelock กับตรงใต้ตา
อ๋อพี่ทำคิ้วด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่
สรุปยกคิ้วด้วยเหรอ
ยกคิ้วด้วย
อ๋อสรุปอันนี้คือ
ทำ facelock ก่อน
facelock ก่อน
ใช่ค่ะ
ดึงหน้า facelock
ใช่ค่ะ
เสร็จปุ๊บ
เสร็จปุ๊บก็
ทิ้ง
ทำ
ทิ้งไว้กี่วัน
ไม่ทำเลย
ทำเลยเหรอ
ทำเลยทำเลยทำวันนั้นเลยค่ะ
ทำเสร็จแล้วไงต่อพี่
ก็ทำก็วันแวะ กลับไปคืนแรกพี่คิดในใจว่าสงสัยต้องเจ็บแน่เลยอะ
เจ็บแน่เลย
มั่นใจว่าต้องเจ็บแน่เลยบอกหมอว่าทานยา
แล้วเป็นยังไง กลั
กลับไป
บไปนี่คือไปไหน
หลับเลย
กลับบ้าน
กลับบ้านเลย
บ้านพี่อยู่ไหนนี่
พี่ บ้านพี่อยู่บางบอน
บางบอนพี่ขับรถกลับเอง
สามีพี่มารับ
สามีพี่ไม่รับที่บางบอน
ใช่สามีอยู่บางบอน
เสร็จปุ๊บ
พี่เสร็จปุ๊บก็พี่ก็คิดในใจคืนนี้ต้องปวดแน่
เป็นยังไงต่อ
หลับตื่นเช้ามาทีเดียวพี่ยังคิดในใจเอ้า หลับเลยพี่หลับเลยม้วนเดียวเลยตอนเช้าตื่นมาพี่ก็ไม่รู้สึกเจ็บพี่ยังตอนแรกพี่ดูในรีวิวพี่ยังคิดในใจว่า คนที่ก็บอกว่าไม่เจ็บคงเป็นไปไม่ได้
เรื่องแต่ง
ใช่
โกหกกันชัดๆมีดมากรีดที่หน้าแล้วบอกไม่เจ็บกันได้ยังไง
ใช่ ใช่
พอมาทำเอง
จริงๆพอมาทำเองถึงว่าโอ้ไม่เจ็บจริงๆนะแต่แรกพี่ไม่มั่นใจพี่ไม่คิดไม่เชื่อ
อืม อืม
พี่ว่ามันต้องมีอะแต่ไม่เจ็บไม่เจ็บของพี่ไม่เจ็บจริงๆพี่จำได้พี่ทานยาไปแค่2 เม็ดเอง
แล้วยาที่เหลือเอามาคืนไหมครับ
ไม่ได้เกิน
เอามาคืนด้วยนะครับ <laughs> อ๋อคือทานยาไป2 เม็ด
ใช่ค่ะใช่
เพราะว่าเขาบอกว่าให้กินเมื่อมีอาการปวด
ใช่กินต่อเมื่อปวดเราไม่ปวดเลยแต่กินไปกินมาแรกก็คือแบบ
เราไม่ปวด กินดักไว้
กิน ดักไว้เพราะกลัวปวดวันที่สองก็กินไว้พอถามน้องบอกว่าถ้าไม่ปวดก็ไม่ต้องทานก็ได้พี่ก็เลยไม่ทาน
อ๋อ
ก็คือถ้าพูดง่ายๆพี่ทานไป2 เม็ดเอง
อืม
อ่า
โอเค ทานไป2 เม็ดแล้วก็ไม่ทานยา
ไม่ได้ทานเลยวันที่5พี่มาตัดไหม
ครับอ่ะแล้วการบริการที่นี่เป็นไงครับพี่
โอเคมากเลยพี่บอกเลยว่า
ดียังไงพี่
คือวันที่2พี่มาแกะผ้าออก นะคะ พี่ก็คิดว่ามันจะต้องบวมหรืออักเสบอย่างเงี้ยไม่เป็นเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเลย
แกะแผล
ช
ไม่เป็นอะไรชิวๆเลยพี่รู้สึกว่าโอ้โหแบบหมอแสดงว่ามือเบามาก
ิวๆอืม
พอพี่วันที่3พี่ไปร้านเลยนะ
ไปขายของเหรอพี่
ไปขายของเลยพี่อยู่สำเพ็ง
อ๋อพี่อยู่สำเพ็ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่ขายของเลยไปขายของเลยพี่ใส่แค่แว่นตา
พี่ขายอะไรพี่
พี่ขายเครื่องสำอาง
ฝากร้านได้นะ
ฝากได้
<laughs> อะไรไงต่อ
ขายอยู่สำเพ็งค่ะ
แล้วก็ไปขายของได้ปกติ
แล้วก็แล้วไปขายของไม่ปกติแล้วพี่ก็ไปทุกวัน
ไปทุกวัน
ไปจนพี่ตัดไหมจนทุกวันเนี้ยค่ะก็ยังไปอยู่
คือเราต้องทำงานเพราะเรามีรายจ่ายทุกวันเรามีค่าที่ค่าเทอร์ต้นทุนเรามี
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
เพราะฉะนั้นหยุดงานไม่ได้
หยุดงานไม่ได้
อ๋อ
แล้วพี่ก็รู้สึกว่า
อ่า
ไม่จำเป็นต้องหยุดนะเพราะว่าไม่ได้ทำไม่ได้เป็นอะไรเลยพี่ก็แต่งหน้ามาได้แต่งหน้ามาเลยนะวันที่3ที่พี่ก็ พอวันที่5ตัดไหมปุ๊บพี่ก็ ไม่เป็นไรแล้วแผลก็เริ่มเนียนแล้วคนก็จะเริ่มไม่เห็นรอยเลยอ่ะเขาจะบอกว่าแบบ ได้เร็วขนาดนี้เลยเหรอแผลไม่เป็นรอยเลยนะคะ
ครับ
นี่ฮะนี่เท่ากับเดือนกับ ประมาณ 3-4 วัน
อ่า
ค่ะ
โอเคพี่ แหมเรื่องราวพี่สุดยอดเลย
ถูกใจมากเลยพี่ไม่ผิดหวังเลยพี่พูดตรงๆที่ถ้าแบบใครเห็นแล้วพี่สามารถพูดได้เต็มปากว่ามาเถอะค่ะ
อ่ะแล้ว
แบบอย่าต้องรอว่าแบบมันเป็นเยอะแล้วถึงจะมาแบบให้ความมั่นใจใช่ใช่ใช่
รอมันเหี่ยวเยอะอย่าเพิ่งมา เริ่มตกมาได้แล้ว
ใช่พี่ว่าใช้จะได้คุ้มไงทำก่อนมันคุ้มกว่านึกออกไหมไปรอแล้วแบบเยอะๆแล้วค่อยมาทำมันพี่ว่ามันนานไปแล้วมันเสียโอกาสเหมือนคนเรา
อืม โอกาสในชีวิตเวลาเป็นมูลค่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่ถ้าพี่กลับไปได้เมื่อ5 ปีพี่คงทำไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่ต้องรอถึงวันนี้อ่ะ ตาพี่ก็ไม่ตกพี่ก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องความรู้สึกของพี่ มันไม่โอเคเลยนะแต่งหน้าทุกวันแล้วเจอทุกวันเนาะ
แล้วมันเราค้าขายเราเจอคนเจออะไรนะ
ใช่ใช่แล้วเราทำเกี่ยวกับเรื่องของสวยงามด้วยแต่ถ้าเรายังไม่สวยเรารู้สึกว่าเราไม่กล้าพูดกับใครอ่ะ
ครับ อืม อ่ะพี่ฝากบอกคนดูหน่อยที่ดูอยู่ว่ามันดียังไงให้มาทำ
ดีจริงๆค่ะดูตาพี่ คิดมานานมากกว่าจะพี่จะทำ แต่นี้พี่ตัดสินใจพี่รู้เลยว่าพี่ตัดสินใจไม่ผิด แล้วก็มี เพื่อนอยากให้พามาอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็
พี่
แนะนำเขามา
อยากให้พาเพื่อนมาหรือเพื่อนพี่อยากให้พาพี่พา
พี่เขาอยากให้พี่พาเขามา
อ๋อคือเขาเห็นพี่สวย
ใช่ใช่ใช่ มีคนถามพี่ว่าไปทำอะไรมาหรือเปล่าพี่บอกว่าไม่ได้ทำเขาบอกไม่เชื่อ ต้องทำเพราะมันสวยขึ้นกว่าเราเยอะมากจากเดิมก็ว่าดูดีแล้วนะแต่ว่า นี่สวยกว่าเยอะเลยค่ะ
ใครถามบอกว่าทำอะไรบอกไม่ได้ทำ
ตอนแรกบอกไม่ทำ
ตอนหลังเริ่มยอมรับ
ก็ยอมรับเขาคือก็ถามมาบอกมันต้องทำเพราะว่ามันแปลกกว่าเก่าเยอะ ใช่ค่ะใช่ตาก็ไม่ตกด้วย พี่เรื่องปัญหาเรื่องตาเนี่ย
โอเคพี่
หมอตอบโจทย์นี้พี่โอเคมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้มาทำอะไรครับเนี่ย
วันนี้พาลูกสาวมาทำ
โอ้โห ให้ลูกสาวสวยเลยนะ
ใช่ใช่คุณแม่มีความมั่นใจแล้วไงก็อยากให้ลูกสาวได้ทำมั้ง
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณมากครับแต่พี่แนะนำตัวอีกทีหนึ่งชื่ออะไรนะพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ พี่ชื่อคุณอัยรินค่ะ
อายุ
อายุ53
อ่ะขอดูแผลหน่อยพี่ เปิดให้ดูแง้ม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  นี่
ค่ะ
1 เดือนนะ โอเคอ่ะหันด้านนู้นหน่อยพี่
นี่1 เดือน ไหนคะ
สวยมากเลย
ใต้คิ้วก็เรียบเลย บางคนบอกว่าดูไม่ออกเลยว่าได้ทำมา1 เดือนเหรอนี่อะไรเงี้ย เพราะว่าจริงๆพี่ว่าตั้งแต่อาทิตย์แรกก็มองไม่เห็นแล้วค่ะเพราะตัดไหมก็ไม่เห็นรอยแล้ว
คือรอยแผลมันก็จางหายไปเลยเนาะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ